กระเป๋ากันบ้างนะคะของไทยเนี่ยสวยๆงามๆทั้งนั้นเลยทั้งลายเอกลักษณ์อะไรของเขานะคะที่นี่ก็มีเหมือนกันนะคะจะชวนไปอุดหนุนนะคะกระเป๋าผ้าไทยค่ะที่มหาสารคามเขามีหมดเลยนะทั้งกระเป๋าถือกระเป๋าสะพายอะไรแบบนี้นะคะสวยๆแล้วก็โอ้ยลายสวยมาก
อืม อืม
คุณยุทธนานะคะแล้วก็สามีโชว์กระเป๋าที่ตัดเย็บจากผ้าไทยหลายรูปแบบเลยมีให้เลือกมากมายเลยนะคะแต่ละใบก็ตัดเย็บด้วยความปราณีตแล้วก็สวยงามค่ะคุณยุทธนาเล่าว่าเคยทำงานโรงงานทำกระเป๋าที่กรุงเทพพอปี 2554 เกิดน้ำท่วมหนักจึงชวนสามีเนี่ยกลับมาอยู่ที่บ้านนะคะที่มหาสารคามช่วยกันทำนาค่ะช่วงนาปลังไม่มีน้ำทำนาจึงช่วยกันทำกระเป๋าส่งเท่าแก่ที่ตลาดสำเพ็งแต่ว่ารายได้เนี่ยไม่พอกับรายจ่ายจึงเปลี่ยนมาทำขายเองตามตลาดนัดนั่นเองนะคะ
อืม
ผลงานที่ทำเนี่ยเข้าตากลุ่มโอท็อปจึงชวนเข้ากลุ่มพัฒนาสินค้าจนได้มาตรฐาน 5 ดาวตอนนี้เนี่ยมีออเดอร์จำนวนมากขึ้นนะคะไปออกบูธขายที่เมืองทองธานีและตามหน่วยงานราชการข้าราชการที่ต้องแต่งชุดไทยไปทำงานก็มาหาซื้อกระเป๋าให้เข้ากับชุดนะคะ
อืม
ตอนนี้เนี่ยมีกลุ่มพัฒนาห้วยทรายที่เพชรบุรีสั่งออเดอร์ครั้งละหลายร้อยใบเลยในช่วงเทศกาลปีใหม่และสงกรานต์นะคะ
อืม จ้า
ขายดีจนทำไม่ทันเลยลูกค้าบางรายเนี่ยก็ซื้อไปเป็นของฝากราคาก็จะเริ่มต้นที่ใบละ250 บาทเดี๋ยวเราไปฟังเสียงคุณยุทธนาพร้อมกันนะคะ
จ้า
ครั้งละ600ใบที่เขาสั่ง ปีหนึ่งจะ2-3 ครั้งอย่างเงี้ยจ้ะ แล้วก็เจ้าอื่นก็มีอีกทำไม่ทันถ้าปีใหม่สงกรานต์อันนี้จะขายดีมีตลอดออเดอร์ทำไม่ทันเลยราคาเริ่มต้นก็250ขึ้นจ้ะถึง800อย่างเงี้ย
ว่าเฉลี่ยรายได้ตกเดือนเท่าไหร่คะ
ถ้าเป็นรายได้ก็เดือนละ 40,000
ปัจจุบันนี้นะครับเขามีสมาชิก8คนแต่ละคนเนี่ยก็จะนำไปทำเองที่บ้านนะถ้าเหมาทำเป็นใบเนี่ยก็จะใบละ50บาทเสร็จแล้วก็จะนำมาส่งนะครับถ้าสนใจเนี่ยสั่งซื้อได้เลยนะครับติดต่อที่วิสาหกิจชุมชน กลุ่มกระเป๋าแฟชั่นจังหวัดมหาสารคามนะครับคุณ
ค่ะ
เลขที่บ้านก็คือ91หมู่ที่22ถนนตำบลศรีสุขนะฮะกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามนั่นเอง
ค่ะ
นะ หนูอ่ะ คุณเมื่อกี้เนี่ยหนูอ่านขึ้นมาแล้วเป็นภาพแรกขึ้นมาใช่ไหมหนูอ่านว่าคุณยุทธนาและสามีใช่ป่ะ
หนู ค่ะ ใช่
จริงๆอ่ะหนูต้องอ่านให้หมดเลยนะ
ค่ะ
ต้องอ่านให้หมดด้วยเนี่ยคุณยุทธนาพลสิริผู้หญิงเขาวงเล็บมาว่าผู้หญิงแล้วก็สามี
คุณ ใช่เขาเป็นผู้หญิง
เดี๋ยว FC เขียนมานะว่าน้องแป้งอ่านชื่อผิดหรือเปล่า
อ๋อ อ๋อใช่ค่ะค่ะ
ถูกไหมแต่ยุทธนาคือผู้หญิง
คือเขาคือผู้หญิงไงนี่ไงคุณยุทธนาเนี่ยที่พูดอยู่
ใช่ คุณยุทธนาแล้วก็สามีเมื่อกี้เดี๋ยว FC จะเข้าใจผิดว่าเอ๊ะยุทธนากับสามีคือคนเดียวกันเปล่าเพราะชื่อเหมือนผู้ชาย
นี่ไง ไม่ ได้ค่ะ <laughs> จริงอุ้ยเดี๋ยวเราอาจจะไปได้ไปเจอกันบ้างถ้าเขามาออกบูธขายที่เมืองทองอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าหนูไปร้องเพลงบ่อยๆค่ะที่งานโอท็อป
ใช่
ดีอ่ะอยากจะได้แวะไปอุดหนุนกระเป๋าสวย
จ้ะ ต้องเจอแน่ๆเพราะว่าหนูต้องเคยเจอเขาแน่ๆแต่พ่อคุณหน้า
ต้องเจอต้องเจอเพราะว่าหนูเดินทั่วงานเลย
ทำไมพ่อคุณหน้ามากๆเลยอ่ะ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
หรอพ่อคุณหน้าเหรอ
ใช่
อาจจะเคยรู้จัก
คุณหน้าคุณสามีเนี่ย
อ๋ออาจจะเคยเจอกันหรือเปล่านะ
อาจจะเคยเจอใช่ฮะหรือเราจะไปเคยเจอเขาแล้วที่งานโอท็อปไปแล้วก็ไม่รู้
หรอ
นะ
ข่าวช่อง 8 ครบเครื่องเคียงข้าง